วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ จะมาบอกคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามีสิ่งดีๆ เขาเรียกว่า the best of the best สำหรับคนที่รักสวยรักงามในยุคนี้เลยนั่นก็คือนี่เลย PraewDay&Night Cream เขาบอกว่าเป็นครีมที่ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า โอ้โห จะเรียกว่าครบอะไรขนาดนี้สำหรับครีมกระปุกนี้ แล้วก็ปริมาณใหญ่ยักษ์อลังการมากจัมโบ้เอมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของปัญหาสุขภาพผิวทุกอย่างเลย จะบอกว่านี้ได้ลองมาแล้ว 7 วันพอดีเลย เพราะเขาเคลมว่า 7 วันเห็นผล อันนี้คือ 7 วันพอดีเป๊ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีปัญหาทุกอย่าง รุมรวบตึงทุกอย่างเลย สิวกระฝ้าจุดด่างดำริ้วรอย เพราะนี่อายุ 41 42 แล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าครีม PraewDay&Night เนี่ยช่วยรักษาได้ แล้วก็เนื้อครีมเขาเนี่ยบางเบามากนะฮะกลิ่นหอม ซึมได้เร็วมาก นี่เดี๋ยวลองให้ดู นี่นะฮะ ซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆเลย เป็นครีมกระปุกเดียวที่จะบอกว่าในราคา 690 ในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วช่วยในเรื่องของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ อยากให้คุณลองเพราะว่านี่ลองมาแล้ว 7 วันพอดี แล้วก็เห็นผลแน่นอนสำหรับใครที่มีปัญหา นี่สำหรับเป็นคุณผู้ชาย เป็นลุงแล้ว 42 แล้วก็ยังช่วยที่เรียกว่าปรับสภาพแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพผิวได้ อยากให้คุณลองนะ PraewDay&Night ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะฮะกระปุกใหญ่ 100 ml ในราคาแค่ 690 บาทเองจ้า